สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณอุ๊บวิริยะ ก็ได้ไลฟ์สด ลงในช่อง อุ๊บวิริยะ Channel คุณอุ๊บวิริยะ ก็ได้เดินทาง ไปที่อำเภอเต่างอย เพื่อไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และล่าสุดนั้น คุณอุ๊บวิริยะก็ได้พูดว่า ล่าสุดนั้น ไอ้ขาสั้นก็ได้หนีไปแล้ว เห็นไหมเก่งไม่จริง คนจริงก็ต้องอยู่สิ เนี่ยฉันเป็นแบบนี้ฉันก็ยังลุยเลย ฉันเป็นคนตรงและชัดเจนและกล้า คุณอุ๊บวิริยะ ก็มาให้กำลังใจหมอปลา ก็คือเพื่อนจะไม่ทิ้งเพื่อน พี่ไม่ทิ้งน้องนะครับ เพราะว่าเราคือทีมเดียวกันอย่างที่เราได้บอกว่า เราศีลเสมอกัน ก็ต้องคบกันได้คนไหนที่มันไม่ดีก็ปล่อยมันทิ้งไป คุณอุ๊บวิริยะกำลังเดินทางไปเต่างอย ครูชาไทยไม่ได้มาด้วย เพราะครูชาไทยไปทำงานที่พัทยา เพื่อเป็นกรรมการ ที่เซ็นทรัลมารีนา คุณอุ๊บวิริยะได้บอกว่าคุณอุ๊บวิริยะชอบเดินทางคนเดียว เราคิดดีทำดี ไปไหนคนเดียวเราก็ไม่กลัว เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์หมอปลา คงรู้แล้วว่าพี่อุ๊บวิริยะก็มาด้วย เมื่อมาถึงแล้ว เราก็จะไปหาคนที่เรารัก เราคิดถึง อย่างเช่นป้าถอน และน้องๆนักข่าวอมรินทร์ และช่องแปด และน้องโจ และพี่อุ๊บวิริยะก็ได้บอกว่าได้คุยกับแม่น้องชมพู่แล้วเมื่อคืนว่า จะไปหาปลาส้มและก็จะจับปลาส้มไปทำหมัน ส่วนลูกๆน้องปลาส้ม ได้แจกเพื่อนๆไปหมดแล้ว เห็นมีคนบอกว่าปลาส้มเริ่มแรดอีกแล้ว เราต้องจับทำหมัน เมื่อเช้าดูแล้วน่ารักมากนะครับ มีตำรวจ มาช่วยดูแลและมาขอถ่ายรูปด้วย และที่สำคัญสุดยอดมากพี่อุ๊บได้เจอพระมหาสมปอง กับพระมหาไพวัน สองพระชื่อดังกันเลยทีเดียวครับ ท่านเห็นพี่อุ๊บแล้วท่านจำไม่ได้เพราะว่าพี่อุ๊บนั้นใส่แมส พี่อุ๊บก็เลยบอกว่าเอ๊ะใครนะ ตอนนั้นเคยพบกันที่งานกล้องห้วยไร่ ก็เลยได้รับศีลพรจากพระทั้งสองท่านด้วย สุดยอดมากเลยรู้สึกปลื้มปิติยินดี และนำบุญมาฝาก เอฟ ซี และทุกๆคนด้วย พี่อุ๊บว่าจะเดินทางกลับพรุ่งนี้แล้ว และไหนๆก็ได้มากกกอกทั้งที เราต้องทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างให้ท่านผู้ชมดู และล่าสุดนั้นเขาบอกว่ามันได้หนีไปแล้ว เก่งไม่จริงนี่หว่าปากดีนัก และ เอฟ ซี บางคนก็อยากเข้ามาพาดพิงมาด่ากูนะ ออกมาปกป้องอยู่เฉยๆนะ ก็ไม่ดูว่าตอนที่มันทำอะไร มันคืออะไร กกอกไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ฉันมีสิทธิ์ไป ฉันไปได้ทุกที่ และมีเงินด้วย วันนี้จะไปขี้ที่กกอก มีพี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีหลายๆคนด้วยนะครับ คุณอุ๊บบอกว่ามีความสุขมากกับการเดินทาง อย่างน้อยก็ได้เจอหมอปลา พี่น้ำฟ้า มีความรู้สึกดีมากๆจากกัลยาณมิตรที่ดี และที่แสนดีด้วย ส่วนทางด้านโซเชียลของลุงพลกับป้าแตนนั้น ลุงพลนั้นก็ได้หนีไม่กล้าที่จะเจอหน้า กับหมอปลา โดยชาวโซเชียลท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ประกาศลุงกับป้า พร้อมลูกออกจากบ้านไปอำนาจเจริญ แต่เช้า ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ไม่ใช่เพื่อนเล่น คนเพชรคนจริงจำไว้ ว่าของจริงนะจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า หางจุกตูด นึกแล้วว่าต้องหาย ใช่ใช่ ปกติก็ไม่เคยเอาลูกไปด้วยนะ เดี๋ยวก็กลับมา ลูกก็ต้องเรียนหนังสือ หนีคนเพชรป่า ว่าแล้ว อย่าเก่งแต่หอน งานนี้มีหนีจุกตูด หมอปลาไม่ต้องบอกว่าจะไปวันไหน ให้ไปเงียบๆ ให้หายเงิบเลย ต้องเจอคนจริงแบบนี้แหละ ไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่เก่งแต่ในโซเชียล พอเขาเอาจริงปอดแหก หากทำแบบนี้ไม่หยุด กรรมมันจะตามถึงลูกเลยนะ แล้วลูกจะอยู่ในสังคมอย่างไร เดี๋ยวก็บอกว่าไม่ได้หนีแต่มีธุระด่วน จะต้องไปแท้ซะจน เลือดกระซิบเลยล่ะ มีสองอย่างคือไม่อยู่และตีบทเศร้า เขารู้กันทั้งประเทศ และก็มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก เช่นกัน โดยมีข้อความว่า เรื่องที่ว่าหมอปลาจะกลับไปกกอกอีกที เราก็ไม่อยากให้หมอปลาไปหรอก หมอปลาเป็นคนใจอ่อน เดี๋ยวก็ลงไปกอดคอดีกัน แต่เราก็ห้ามหมอไม่ได้ เพราะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล ของเขา เคารพ ต้องเคารพการตัดสินใจของหมอปลา เราก็คอยดูต่อไป ว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไป แฮชแท็ก เอฟ ซี พี่ฟ้า ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ในโลกออนไลน์ก็ได้มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เจ็บแล้วต้องจำ ด่าเขาออกอากาศซะขนาดนี้ มีเลอะจะใจอ่อน ทั้งครอบครัวอีเถิก ทั้งครอบครัวสา คุณอุ๊บและหมอปลา ไม่สมควรไปยุ่งกับพวกเขาเลยนะ หลังฉากมันดีนะ คนพวกนี้มันแบ่งแยกการหาเงิน อย่าไปเสียโง่ เสียเปรียบมันอีกเลยครับ ไม่อยากให้ไปเลยครับ อยู่ใครอยู่มันนะดีแล้ว อย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือเลยครับ เอฟ ซี หมอปลาพี่น้ำฟ้าคุณอุ๊บนะครับ ขอบคุณครับ จากชาวโซเชียล